สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็อยู่กับช่องบอลบอลออนทัวร์นะคะ ชมบรรยากาศด้านนอกร้านแล้วเข้าไปชมบรรยากาศในร้านด้วยกันนะคะ ช่วยกันขายของนะคะวันนี้ ค่ะขายกับข้าวก่อนนะคะ วันนี้ก็มีลูกชิ้นทอดมีไก่ทอดนะคะ มีปลาดุกปลาทูปลานิลกำลังทอดอยู่นะคะ ปิ้งก็มีปิ้งหมูปิ้งตับ ปิ้งไก่ไส้กรอกนะคะ หมูนมสดนะคะ อันนี้ก็เป็นของสดนะคะ อันนี้ไว้สำหรับลูกค้าที่อยากปิ้งเองนะคะ อันนี้มีเนื้อหมูมีหมูบดนะคะ นี่นะคะ มีปลาทูปลาดุกนะคะ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาซื้อกับข้าวแล้วนะคะ เพื่อไปเตรียมใส่บาตรเหมือนกันนะคะ ย้ายเหมาหมดเลยเนาะยายเนาะ
เห็นเอ๊ะเอ๊ะที่เขาเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวหาตังค์ก่อนมีตังค์ไหมเนี่ย
เห็นอยู่เห็นละโงกว่าเห็นผมออกอยู่ว่าที่ปะเลาะปะป้าเห็นละโงกพัด มืดผลปะอีนัน จมเดียวป้าเล่าโห
จักบาท
สาม
สาม
อืม
30 30หรือ3 ปีก
สอง 30
100
นี่40หรือว่านม ซองละ10 บาท
เราไปหาตังค์ก่อนยาย
เออ หามาให้แน่ บ่มีเงินน้อย
เหลืออยู่บ่ในกระเป๋าเมื่อกี้ก็ออกมาแล้ว
โอ้ยกวบหัว กวบหัวบ่น่ะว่าใส่หมวกใส่หมวกทองบ่ ใส่หมวกทอง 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 อีกอันเท่าไรหอม
5 บาทจ้ะ
นี่สิจ่ายตังค์ฮะเออ ป้า50 บาท
จ้ะขอบคุณค่ะ ของยายเจ้าบาทก็40เนาะ
40
40ทอน460จ้า
ข้าวมันผัด กว้างเด้มันก็ไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่มินแบบมันก็ย่างลงเลย ทางบ่เจ็บดอกมันก็ได้เด็กน้อยเนาะ เอาปักเอาให้นาค่ะ เอาบ่ทัน ไปเรื่อยๆรถขายโอ่ง
ปีโป้โดนต่อยตลอด โดนต่อยตลอดเลยค่ะ
มาเส้นสาย
ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ
นี่แล้วนี่ว่านี่
รอลูกค้าที่ลงมา ตอนสายๆนะคะ
อยากได้ไม่โต
ต่อก็เยอะเนาะยายเนาะ
ต้องบ่ได้กินไข่มัน
<laughs> ตอนนี้ยังเหลือไม่มากนะคะกับข้าวเหลือแค่นี้นะคะสายๆมาเดี๋ยวก็หมดแล้วนะคะ
เก่งแต่นะตอน
กับข้าวเช้านี้ก็ยังเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็จะถ้าเป็นสายๆแล้วก็จะขายบ้างแถมบ้างนะคะอันนี้ก็ให้ยายนะคะให้ยายไปกินนะคะให้ฟรีๆนะคะยายอันนี้ ไม่คิดตังค์นะคะให้ยายฟรีนะคะ ให้ยาย ทุกเช้าบางครั้งก็ถ้าแกได้กับข้าวก็จะไม่ได้ให้นะคะวันนี้แกไม่ได้กับข้าวเนาะยายเนาะพอกินอยู่เนาะยายเนาะ
มีได้ พอ
จ้า
พอขนาด
จ้า วันนี้น้องเอ๋ยยังไม่ไปเล่นกับยายนะคะวันนี้
ห่อไหวเนาะ
จ้า
ยังท้อนนมอยู่
น้องเอ๋ยไม่ไปเล่นกับยายเหรอ ไปไหมลูก ไป ฮะ อยากเล่นตรงนี้เหรอ
อยากนิ้นเนาะ
จ้าเดี๋ยวถ้าอยาก เล่นกับยายเดี๋ยวหนูเอาไปส่ง จ้า
มานี่
จ้ายายก็กลับแล้วเด้ อยายไม่รอแล้วนะ
เป็น50นะเนี่ย อันนี้25อ่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
50
50มีแต่ตังเหรียญนะเนี่ย
มีแต่เหรียญนะเนี่ย
เดี๋ยวเขาเอามาจ่ายเนาะมันมีทอนนี่หลี
นึกว่านั่งจริงเดี๋ยวใจ
เดี๋ยวเอาให้ เนาะค่อยมาจ่าย หมดแล้วนะคะกับข้าวเช้านี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องบอลบอลออนทัวร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ